พระคุณเจ้าหลวงปู่แหวนได้เดินทางจากอุบลราชธานี เพื่อไปศึกษาปฏิบัติธรรมกับพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ที่ดงมาไฟบ้านค้อ จังหวัดอุดรธานี โดยไม่ย่อท้อต่อความทุรกันดาร นับเป็นการเดินทางที่ไกลและยาวนานเป็นครั้งแรก ในการต่อมาได้เปลี่ยนจากพระมหานิกายเป็นพระธรรมยุตนิกายทางสายพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ในปีพุทธศักราช 2470 ณ วัดเจดีย์หลวงจังหวัดเชียงใหม่
ศาสนาเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวให้มวลมนุษย์ทั่วโลกเบาบางจากกิเลส พระพุทธศาสนาเป็นหนึ่งในสามสถาบันหลัก และเป็นเอกลักษณ์ของประชาชนไทยทั้งชาติ โดยเป็นทั้งศาสนาและปรัชญา เพราะเป็นคำสอนที่รวมยอดจริยคติกับสัจธรรมแห่งปรัชญาเข้าเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน พระคุณเจ้าหลวงปู่แหวนได้สืบทอดพระศาสนานี้มาโดยตลอด ท่านได้เน้นให้เห็นความเป็นไปในสภาวะธรรม ปลุกให้คนที่หลับอยู่ในกองไฟแห่งความหลงนิยมในลาภยศสรรเสริญสุข ให้ตื่นหนีจากไฟที่เผาผลาญอยู่นั้น สอนให้คนประพฤติตนให้สมกับที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์อันประเสริฐ ให้มีความเพียร สลัดความเห็นแก่ตัวรู้จักเผชิญทุกข์ และเห็นความทุกข์ของผู้อื่น สอนให้มนุษย์ทุกรูปทุกนามบำเพ็ญตนอย่างมีศักดิ์มีศรี เมื่อยามที่มีชีวิตอยู่ก็ให้มีชีวิตอันเลิศ ทั้งนี้เพื่อความหลุดพ้นจนถึงนิพพานเป็นที่สุด พระคุณเจ้าหลวงปู่แหวนสุจิณฺโณ ได้ยอมสละโภคทรัพย์สมบัติในฆราวาสวิสัยออกถือเพศบรรพชิต เป็นระยะเวลาที่ยาวนานตราบจนสิ้นอายุขัยของท่าน นับเป็นยอดแห่งพระสาวกที่ได้ดำเนินตามรอยแห่งเบื้องพระยุคลบาทขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยแท้
พระคุณเจ้าหลวงปู่แหวนสุจิณฺโณ ได้ยึดหลักคำสอนแห่งองค์พระศาสดา โดยท่านได้จาริกธุดงค์กรรมฐานบำเพ็ญสมณธรรม โดยหลีกเร้นตนเองออกสู่ทางสันโดษ ตลอดระยะเวลาที่ยาวนานนับหลายสิบปี ท่านต้องฝ่าฟันต่ออุปสรรคนานับประการ ทั้งภัยธรรมชาติที่โหดร้ายทารุณ สรรพสัตว์ที่เป็นปฏิปักษ์ต่อมนุษย์ ความทุรกันดาร และความอดอยากหิวโหย นับว่าท่านได้ปฏิบัติตามพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธองค์อย่างแท้จริง ที่ตรัสว่า พระอรหันต์อยู่ในที่ใด จะเป็นที่บ้านก็ตาม ที่ป่าก็ตาม ที่ลุ่มก็ตาม ที่ดอนก็ตาม ที่นั่นย่อมเป็นภูมิภาคที่รื่นรม ปีพุทธศักราช 2505 ขณะที่ท่านมีอายุได้ 75 ปี อันเป็นช่วงที่ไม่สามารถจะตรากตรำในการธุดงค์ต่อไปได้ พระครูจิตตวิโสธนาจารย์ หรือพระอาจารย์หนูสุจิตโต จึงได้นิมนต์ท่านให้จำพรรษาณวิเวกสถาน ที่กุฏิหลังน้อย ที่มีความกว้างเพียง3 เมตร 24 เซนติเมตร และยาว5 เมตร 23 เซนติเมตรเท่านั้น ท่ามกลางดงไม้สัก วัดดอยแม่ปั๋ง อำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่
นับเป็นเวลากว่า 2,500 ปี ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้เสด็จดับขันธ์ปรินิพพาน โดยมีพระสาวกสืบทอดพระพุทธศาสนามาโดยตลอด พระคุณเจ้าหลวงปู่แหวนเป็นผู้ประเสริฐเลิศด้วยเมตตาธรรมอันสูงส่ง ละวางในธรรมชาติธาตุขันธ์ สำรวมอินทรีย์อยู่ในสมถะ อันจะเห็นได้จากสถานเสนาสนะที่อยู่ของท่านซึ่งมีเพียงสมณบริขารอันจำเป็นแก่พระสงฆ์เท่านั้น ท่านเป็นสัมมาสัมพุทธสาวกที่ประคองใจให้เป็นกลางเสมอ เพื่อมุ่งเข้าสู่หลักธรรมอันเกษม ยังความชุ่มเย็นให้แก่สาธุชนโดยเท่าเทียมกัน เป็นปาริสุทธิคุณเป็นเนื้อนาบุญของพวกเราชาวพุทธ สมควรแก่การกราบไหว้บูชายิ่งนัก
พระคุณเจ้าหลวงปู่แหวน เป็นพระที่ประกอบด้วยองคุณของพระสงฆ์คือ สุปฏิปันโน เป็นผู้ปฏิบัติดี อุชุปฏิปันโน เป็นผู้ปฏิบัติตรง ญายปฏิปันโน เป็นผู้ปฏิบัติเป็นธรรม สามีจิปฏิปันโน เป็นผู้ปฏิบัติชอบ นอกจากนี้ ยังมีจริยวัตรที่งดงาม มีความสง่าผ่าเผย การแสดงหรือปรารภธรรมของท่าน มีความไพเราะ อ่อนโยนนุ่มนวล ละมุนละไม ธรรมโอวาทกอบด้วยคุณประโยชน์ที่ท่านได้รับ ได้รู้ได้เห็น จากการประพฤติปฏิบัติธรรมของท่าน ท่านจะสอนในสิ่งที่ท่านรู้ ในสิ่งที่ท่านเข้าใจ ในสิ่งที่ท่านประพฤติปฏิบัติได้เท่านั้น ฉะนั้น การแสดงธรรมของท่าน จึงเป็นการบรรยายจากประสบการณ์ที่แท้จริง เป็นที่ประทับใจและซาบซึ้งแก่ผู้ที่ได้ยินได้ฟังทุกถ้วนหน้า สำหรับผู้ที่มีจิตศรัทธาเลื่อมใสพระคุณท่าน จะเห็นพ้องต้องกันว่า เมื่อบุคคลใด ได้มานะพยายามเดินทางเข้าไปจนถึงวัดดอยแม่ปั๋ง นอกจากความประสงค์ที่จะได้กราบนมัสการหลวงปู่แล้ว ส่วนใหญ่ ก็ปรารถนาที่จะได้ฟังธรรม อันเป็นโอวาทานุสาสนีจากท่าน ซึ่งเป็นการช่วยเพิ่มพูนศรัทธา และความวิริยะอุตสาหะในการปฏิบัติให้เป็นทวีคูณ ธรรมคำสั่งสอนของท่าน ย้ำความสำคัญของการปฏิบัติภาวนากรรมฐาน ว่าเป็นหนทางเดียว ที่จะพาให้เกิดความรู้ความเข้าใจถูกต้อง ตามคำสั่งสอนในพระพุทธศาสนา ท่านมิให้ละเลยหรือประมาทในคุณค่าของความเพียรปฏิบัติแม้เพียงเล็กน้อย คำสอนของท่าน บางครั้งก็เป็นใจความสั้นๆ เพียงพอที่จะเป็นอุทาหรณ์แก่ผู้ฟัง เพราะจุดหมายของการปฏิบัติ ต้องเป็นไปเพื่อปัจจัตตัง คือได้เห็นจริงรู้จริงด้วยตนเอง
การตั้งในศีลห้าสมบทสิบตั้งในศีล การภาวนาตั้งแต่พุทโธพุทโธเป็นมรรคของใจพุทโธเป็นอารมณ์ของใจของเราละจะเอามรรคมันวุ่นวาย อาชีพจะเป็นว่าคิดนั่นคิดนี่ เอาน้อยๆมือทาง บาดเลย เอาพุทโธ นั่นแหละพุท เอาพุทโธเป็นมรรคของใจพุทโธเป็นอารมณ์ของใจเท่านั้นก็พอแล้วตอนนั้นมาให้มันแยกหนีไปแล้วนะ แต่ตั้งยังไง การทำเป็นทานก็ตั้งยังไงศีลห้า ตั้งยังไงการทำเป็น สร้างบารมีบุญสมภารรักษากายวาจาใจให้บริสุทธิ์จะได้จะทำ ตั้งยังไงศีลห้า สมบทสิบ ได้รักษากายวาจาใจมีความบริสุทธิ์ได้ศีล แต่ภาวนาไป สุขเจ้า วันคืนใด เมื่อทุกเวลา จะขึ้นรถขึ้นรางก็ดีขึ้นเครื่องบินก็ดีรถไฟก็ดี ตั้งความสัตย์ก็เข้าใจถึงนาของเจ้าก็ประกัน ก็ปกขมำเอากันใด ปลอดภัยอันตรายทั้งหลาย หนทางเส้นไปภาคอีสานรถโค รถคนกฎหมายแน่นอน อาศัยตั้งของสัตว์เจ้าพระรัตนตรัย คนจัดดีแล้วก็ไปมันก็ใจเบิกบานปลอดภัยอันตรายทั้งหลายจะไป ถ่ายรถคม ชน รถชนรถแล้วก็ในคนนี้มากันแต่ตั้งของสัตว์ดีๆว่า ที่สำคัญมีคนตั้งของสัตว์นี่ ก็จะนั่นไปก็บริกรรมไว้ พุทโธเป็น มรรคของใจพุทโธเป็นอารมณ์ของใจพอละ
ธรรมโอวาทของท่าน จึงสามารถนำผู้ปฏิบัติให้พ้นทุกข์ได้อย่างแท้จริง อาทิ บุคคลเรารักษาศีลห้า ก็รักษาไว้ที่ขันธ์ห้า จะล่วงในศีลห้า ก็ล่วงในขันธ์ห้านี้เหมือนกัน กล่าวคือ บุคคลล่วงปาณาติบาตด้วยกาย คือรูปขันธ์ ล่วงอทินนาทานด้วยเวทนาขันธ์ ล่วงกาเมด้วยสัญญาขันธ์ จำความพอใจในรสกามเป็นเหตุกระทำล่วงมุสาวาทด้วยอาการแห่งสังขารขันธ์ ปรุงแต่งเรื่องไม่เป็นความจริงใช้แก่วาจา ล่วงศีลข้อสุราด้วยวิญญาณขันธ์ ทำความรู้ดีรู้ชั่วรู้ผิดรู้ถูกให้คลาดเคลื่อนไป เมื่อได้พิจารณาตามคำสอนของท่านไป ก็เห็นตามและรู้สึกเป็นคำสอนที่น่าอัศจรรย์ โอวาทที่เห็นได้ว่าเป็นคำสำคัญยิ่งแก่เราทั้งหลายโดยทั่วไป คือการเน้นหนักในการลงมือกระทำความเพียรภาวนา จะบริกรรมด้วยพุทโธ ธัมโม สังโฆ ผูกจิตให้สติรู้อยู่ในเรื่องของปัจจุบัน มีลมหายใจเข้าออกเป็นต้น ให้จิตใจดิ่งอยู่ในอารมณ์ที่เป็นปัจจุบันอย่างเดียวเพื่อให้เกิดความสงบ ให้เป็นทางไปสู่ปัญญาความรู้ตามสภาพที่เป็นความจริง ท่านให้ระวังรักษาจิต มิให้ส่งไปหาอดีตหรืออนาคตอันใกล้ไกล เพราะล้วนเป็นการไม่ถูกต้อง
ผมให้เรียนนะนี่เรียนกายให้มันรู้เรียนใจให้มันรู้นี่ รู้เนี่ยมันวางได้แล้วป่ะ จงจงเราปะเรียนใจมัน เป็นของเป็นเคยว่าความเจ็บความเคยความ เจ็บหลังเจ็บตัวอะไรมันยัง มาสนใจ ที่นานดูคนรู้เรื่องมาก็ มันก็สบายกันนะป่ะ ไม่รู้เรื่องก็ไม่สบาย เป็นทุกข์ไม่ได้ทุกข์เกิดจาก จะไปที่ไหนไปพ้นอย่างนี้ก็จะเจ็บตาย อันนี้มันเป็น ของจับอันใหญ่หลวงในใจโลกนี่ มันเกิดอยู่นี่แหละ เป็นคนจับบทจับ ตายเกิดเพื่อโลกตายตายแล้วเกิดเพื่อโลกตายเอาทุกข์มันก็เกิดนี่สุขมันก็เกิดนี่แหละเป็น ทำทุกข์ปฏิบัติทุกข์มันก็เกิดความสุขขึ้นอากาศขึ้นวางได้ เรียนที่นี่แหละเจ้าพ่อทุกแม่พวกก็ สอนแล้วบิดามารดาพวกก็ เป็นครูบาอาจารย์ อาจารย์เยสั่งสอนตั้งเล็กเล็กน้อยพอเกิดมาก็สอน ตั้งที่ตั้งเยี่ยวสอนนั่งสอนนอนเอาสอน พูดกันไปจบแค่ทุกคนนั้นมีความฉลาด แต่บิดามารดาก็เป็นครูบาอาจารย์สอนคนบ้านคนเมืองนะ ในเรื่องมาต้องไปเรียนครูมาก็กลับไปละ รู้นี่ก็จะเยอะลูกของครูละฟังเดี๋ยวนี้ก็รู้ละ เรียนกันนี่นะ สอนลูกสอนหลาน สอนนั่งสอนนอนสอนอาบน้ำกาสอนกินข้าวกินปลาอะไรต่างๆแม่ก็นั่งสอนอ๋อ เดี๋ยวเอาที่ไหนเอาของเราได้ก็ออกมาเป็น ที่เจนาก็ การอยู่การกินกันพวกแม่พวกนั้นก็สอน การพูดการจาในการช่วยเหลือกัน ทำหอทำบ้านทำเรือนก็ดีก็สอนทุกแม่แล้วก็สอนต้นโม่ สอนทุกอย่างเนี่ย กินก็สอนนอนก็สอนนอนก็สอน ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเทศรู้คุยเรื่องโลกของเราฟังจะนี่ก็เข้าใจเลย
การปฏิบัติใดๆที่ไม่ถูกต้องตามความจริง ท่านเรียกว่าเป็นธรรมเมา ต่อเมื่อปฏิบัติถูกต้องบริบูรณ์ด้วยปัญญาความรู้ตามสภาพความเป็นจริงของสิ่งนั้นๆ จึงเรียกว่าเป็นธรรมโม อาจกล่าวได้ว่า ธรรมโมวาทของท่าน นอกจากจะก่อไปด้วยความเมตตากรุณา ต้องการให้ผู้อื่นมีสุข ชี้ทางให้พ้นทุกข์ ไม่หลงเชื่อในสิ่งใดๆอย่างงมงายไร้เหตุผล และยึดในหลักสัจธรรม และยังมีหลักเกณฑ์ที่ควรแก่การเชื่อถือและปฏิบัติเป็นอย่างยิ่ง
แสงอาทิตย์ให้ความอบอุ่นแก่สิ่งมีชี วิตฉันใด ธรรมโอวาทของพระคุณท่านก็ให้ความอบอุ่นแก่มวลมนุษยชาติฉันนั้น ท่านเปรียบประดุจร่มโพร่มไทรที่แผ่กิ่งก้านร่มเงา ยังความร่มเย็นแก่ผู้พักอาศัย และเสมือนสายฝนอันเย็นฉ่ำบริสุทธิ์ที่ช่วยชำระล้างกิเลสตัณหาความสับสนวุ่นวายทั้งหลายในดวงจิตให้สงบเยือกเย็นและหลุดพ้นจากสังสารทุกข์ทั้งมวล มูลนิธิหลวงปู่แหวน สุจิณฺโณเป็นสิ่งหนึ่งที่แสดงให้เห็นถึงความศรัทธาที่เปี่ยมล้นไปด้วยความผูกพันอย่างลึกซึ้ง ยังคุณประโยชน์อย่างเหลือคณานับ และเป็นเกียรติคุณแก่พระคุณท่านให้สถิตยสถาพรสืบไป ทานทิพย์แห่งเมตตาอันบริสุทธิ์จากดวงใจของพระคุณท่าน ทำให้พุทธศาสนิกชนท่านหนึ่ง ดำเนินการให้พิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งของมาดามทุสโซกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ ปั้นรูปเหมือนหุ่นขี้ผึ้งของพระคุณท่าน เพื่อให้รูปจำลองของท่าน ได้เป็นที่เคารพสักการะแก่อนุชนชั่วลูกหลานสืบไป นับเป็นหุ่นขี้ผึ้งหุ่นแรกของโลกที่เป็นพระสงฆ์ ต่อมาจึงได้มีการสร้างมณฑปซึ่งเป็นสถาปัตยกรรมประยุกต์ที่แปลกงดงามและทรงคุณค่ายิ่ง มณฑปนี้ตั้งเด่นเป็นสง่าอยู่ในส่วนลึกของวัดดอยแม่ปั๋ง สะท้อนประกายสีน้ำตาลเข้มโดดเด่นเห็นแต่ไกล สร้างความรู้สึกประทับใจในทันทีที่ได้พบเห็น ภายในมณฑปมีที่บรรจุอัฐิของพระคุณท่าน ส่วนอีกมุมหนึ่งเป็นที่ประดิษฐานหุ่นขี้ผึ้งของพระคุณท่านเช่นกัน
สาธุชนเป็นจำนวนมากเลื่อมใสศรัทธาในองค์หลวงปู่ จะพากันหลั่งไหลเพื่อไปเข้าพบองค์จริงของท่าน นอกจากเพื่อฟังธรรมแล้ว ยังหวังเพื่อที่จะขอรับของดีเพื่อไว้เป็นสิริมงคลแก่ตนอีกด้วย สิ่งที่มีผู้ขอกันมากคือก้นยาขี้โย จีวร ไม้เท้า และแม้แต่เส้นผมของท่าน จนบางครั้ง ท่านถึงกับพูดว่า เฮาโกนหัวแล้วเปิ้นก็ยังฮื้อโกน แถมจะเอาผมเฮาไปสร้างพระอะหยังเฮาเจ็บหัว ซึ่งหมายความว่า เราโกนหัวแล้วเขาก็จะให้โกนหัวอีก จะเอาผมไปสร้างพระอะไรอีกเราเจ็บหัว แม้แต่น้ำที่ท่านอาบ ก็มีผู้ประสงค์จะเอาไปเพื่อเป็นสิริมงคล ท่านถึงกับพูดว่า เฮาหนาวจะตายเปิ้นก็จะฮื้อเฮาอาบน้ำอีก ซึ่งหมายความว่า เราหนาวจะแย่อยู่แล้ว ก็จะมาให้เราอาบน้ำอีก แต่ถ้ามีผู้ไปขอของดีจากหลวงปู่ ท่านจะถามเหมือนกันว่า ของดีอะไร อะไรคือของดี ของดีก็มีอยู่ด้วยกันทุกคนแล้ว การที่ร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไข้ได้พยาธินั้นก็มีของดีแล้ว การมีร่างกายแข็งแรง มีอวัยวะครบถ้วนไม่บกพร่องวิกลพิการ อันนี้ก็มีของดีแล้ว ของดีมีอยู่ในตน ไม่รู้จะไปเอาของดีที่ไหนอีก สมบัติของดีจากเจ้าพ่อเจ้าแม่ให้มา ก็เป็นของดีอยู่แล้ว มีอยู่แล้วกันทุกคน จะไปเอาของดีที่ไหนอีก ของดีก็ต้องทำให้มันเกิดมันมีขึ้นในจิตในใจของตน ความดีอันใดที่ยังไม่มี ก็ต้องเพียรพยายามทำให้เกิดให้มีขึ้น นี่แหละของดี ของดีมีอยู่แล้วในตัวของเราทุกๆคน มองให้มันเห็น หาให้มันเห็น หาให้มันเห็น มองให้มันเห็นภายในตนของตนนี่แหละจึงใช้ได้ ถ้าไปมองหาแสวงหาของดีภายนอกแล้วใช้ไม่ได้ ศีล ธรรม นี่แหละคือของดี ศีล คือการนำความผิดความชั่วออกจากกาย ออกจากวาจา ธรรมะ ก็คือความดีที่ป้องกันไม่ให้ความผิดความชั่วเกิดขึ้นในกาย วาจา ใจ ทั้งศีลทั้งธรรมก็อันเดียวกันนั่นแหละ แต่เราไปแยกสมมุติเรียกไปต่างหาก กายวาจา ใจของเรานี้เป็นที่ตั้งของธรรม เป็นที่เกิดของธรรม เป็นที่ดับของธรรม ความดีก็เกิดจากที่นี่ ความชั่วก็เกิดจากที่นี่ สวรรค์ก็เกิดจากที่นี่ นรกก็เกิดจากที่นี่ เราจะรักษาศีลภาวนาให้ทาน ก็ต้องอาศัยกาย วาจา ใจนี่เป็นเหตุ เราจะทำความผิด ความชั่ว ไปนรกอเวจี ก็ต้องอาศัยกาย วาจา ใจนี่เป็นเหตุ เราจะรักษาศีล ทำสมาธิ ภาวนาให้เกิดปัญญา ทำมรรคผลนิพพานให้แจ้ง ให้เกิดขึ้น ก็ต้องอาศัยกาย วาจา ใจนี้เป็นเหตุ